โอ้ยภูเขาเนี่ยโอ้โห งาม มองไปเห็นบ้านเมือง
สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเสนอการขึ้นลง ดอยอ่างขางนะครับ ช่วงตีนดอยนะครับ ปกติเวลาเรา ดูคลิปของคนอื่นเนี่ยครับ ก็จะเน้น ช่วงที่จะเป็นโค้งอันตราย เกือบถึงบนยอดดอยนะครับ แต่ว่า ผมจำได้ว่าตอนขึ้นหรือลงดอยเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับ คือตรง ตีนดอยเนี่ยที่มีความลาดชันพอสมควร ผมก็เลยอยากจะ นำมา เล่าให้ฟังนะฮะในคลิปนี้ อันนี้จะเป็นแผนที่ของที่ดอยอ่างขางนะครับ เส้นทางผ่านอำเภอฝางขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่า จะมี ถนนอยู่ 3 เส้นที่โชว์อยู่นะครับ ก็คือทล109นี่มาจากเชียงรายนะครับ ส่วนทล107นี่ก็คือจะไปเชียงใหม่ได้นะครับ นี่ถ้าใครมาตาม สายทล107แล้วเลือกที่จะเข้าทล1249นะครับ ก็จะเป็นดังภาพต้นทางอยู่ตรง ด้านขวามือมุมล่างนะครับ ระยะทางจาก ต้นทางจนถึง ยอดดอยอ่างขางเนี่ยก็คือประมาณ 19 กิโลเมตร ใช้ Google Map ในการ ประมาณเวลาในการเดินทางก็ได้สักประมาณ 27 นาทีนะครับ บนยอดดอยนะครับจะมี โค้งอันตรายอยู่ 12 โค้งด้วยกัน ซึ่งผมได้เคยทำคลิป แชร์ประสบการณ์การขึ้นและลง ดอยอ่างขางผ่าน 12 โค้งอันตรายนี้แล้วนะครับ ซึ่งมีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เนี่ยอยากจะ มาแชร์ประสบการณ์เรื่องของการขึ้นและลง ช่วงลาดชันนะครับ ตรงตีนดอยของอ่างขางนี้มีความยาวประมาณ 1 กิโล ภาพนี้จะเป็นการซูมให้เห็นนะครับว่าเส้นทางเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ จะไม่ค่อยคดเคี้ยวมากนักนะครับ แต่ว่าจะมีความชันพอสมควร ตอนเราขับรถมาจากต้นทางทล1249นะครับ จุดสังเกตก็คือเราจะเห็นว่ามีสะพาน ข้ามห้วยแม่งอนนะครับ หลังจากนั้นไปนับไปประมาณสัก1กิโลนะฮะก็จะเป็น ทางลาดชันช่วงตีนดอย คือช่วงนี้ตอนขาขึ้นนะครับ ก็ไม่ค่อยน่าห่วงนะครับ สามารถที่จะใช้เกียร์ D นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ในการขับขึ้นได้ไม่ยากเย็นมากนะครับ หรืออาจจะใช้เกียร์ 2 หรืออาจจะเป็นเกียร์ 1 ก็ได้นะครับ ที่จะขึ้นไป แต่ว่าตอนขาลงนะครับ ค่อนข้างจะ มันมีความชันนะครับ รถมันจะแล่นด้วยความเร็วก็ คงจะต้องใช้ engine brake นะแล้วก็ ถ้าความเร็วสูงเกินนะหรือรอบ มัน สูงมากนะฮะเราก็อาจจะต้องแตะเบรกเป็นครั้งคราวช่วยชะลอความเร็วของรถนะครับ ในวิดีโอเดี๋ยวที่จะให้เห็นสักครู่เนี่ยฮะจะสังเกต แนวกั้นนะครับ ผมดูคร่าวๆจะมีอยู่ประมาณ 2 จุดที่ เหมือนเป็นร่องรอยนะฮะที่บอกว่าเคยมีอุบัติเหตุนะว่ารถเนี่ยไปชนนะฮะเดี๋ยวลองดูในคลิปนะครับ
บอกว่าในนี้
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตอนขับรถขาขึ้นนะช่วงตีนดอยอ่างขางนะครับ ก็จะเป็นทางลาดมาก่อนนะครับ ตั้งแต่ต้นทางทล 1249
พ่อ ถ้าคุณบอกลงคงจะตกใจ
พอเราเห็นป้ายสะพานข้ามห้วยแม่งอนเนี่ยก็
เออ
เตรียมตัวไว้นะครับว่าต่อไปอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเป็นการขึ้นเนินนะครับ
งานไล่ต้นชมัยพรแอดอ่างขางต้นแบบ
ซึ่งค่อนข้างจะชันนิดหนึ่ง
11 กิโลนะขึ้นละคดเคี้ยว
เอ๋บอกเรียกผมจาก20
เราจะใช้เกียร์ D ก็ได้นะครับ
นั่นทางขึ้นเฉยๆไปแล้ว
หรือว่าเป็นเกียร์ 2 หรือเกียร์ 1 ก็ได้ตามความ
นี่ไงนี่ไงส้มๆ
ลาดชัน
นี่ไงส้มๆอะไร
จะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวผมจะชี้ให้เห็นนะครับว่ามันจะ
จะหมดแล้วเหรอ
ข้าว
มี
เนี่ย
ข้าวแหม่งจะหมดแล้วเหรอ
ร่องรอยนะฮะของ
ในถุงก็จะหมดแล้วนะ
คาดว่าน่าเป็น อุบัติเหตุรถชนนะครับ
เดี๋ยวแม่ให้โตไปเลย
แนวกั้น
แล้วในที่จะหมดคือในมือหรือในถุงลูก
นี่คือจุดที่ 1 นะครับ
ในมือ
อันนี้จะเป็นจุดที่ 2 นะครับ ครับยังไงก็ต้อง
มันไม่ได้คดเคี้ยวแต่มันชันใช่ไหมคะ
ระวังนะฮะคือตอนขาขึ้นเนี่ยผมไม่ค่อยคิดว่าจะมีปัญหาอะไรนะ
เออชัน
แล้วก็
คดเคี้ยวก็
เหยียบคันเร่งนะฮะแล้วก็
มีแหละแต่
แต่ว่าไม่มาก
บวกชันด้วย
ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
ไม่หรอก มันเป็นคนไหน
อ้าว โอ้คำใหญ่มากแม่ดูวิญญาณจากในกระจก
แต่ว่าก็จะเห็นจากในวิดีโอเนี่ยค่อนข้างจะ ยาวขึ้นไปเลยนะครับ จริงๆอันนี้นะถ้าเทียบกับช่วงทางขึ้น
ใช่
5 กิโลเมตรสุดท้ายก่อนถึงยอดดอยเนี่ยก็จะ
อะไรนะคะลูก
เขาก็กำลังอยากกระยง
เท่ากับ ช่วงที่เป็นรอยต่อ
ลากินของโอพอ
ทางลาดชันขึ้นไปนะระหว่างโค้งที่
อ๋อ
4 กับโค้งที่ 3 ฮะในคลิปที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับ
แม่ชัน
ไง
ฮะ โอ้โอ
อันนี้ผมใช้เกียร์ D อยู่นะฮะก็ มันก็พยายามปรับเกียร์ให้นะครับ มันจะมีเสียงดังขึ้นเป็นจังหวะจังหวะไป
โอ้สวยไหมลูก
ตอนนี้ก็ถึงจุดสูงสุด ของเนินนี้แล้วนะครับ
ลองเต็มปาก
ก็ หลังจากนี้ไปก็ ขับไปได้เรื่อยๆนะครับ
ไม่เห็น
วิวสวยดีนะฮะจนกระทั่งเดี๋ยวเราไปเจอ
อยากกินอีก อยากดูสวนส้มเอา
อีกทีก็คือ12 โค้งช่วง 5 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ
เออหนึ่งตัวนะ อืม นี่อะไร หมด ชิ้นใหญ่ๆหมดแล้วเหลือชิ้นเล็กถ้าอยากกินอีกเอาชิ้นเล็กๆไปนะ
เอาละครับเดี๋ยวผมจะตัดลงมาตอนช่วงขาลง ตีนดอยอ่างขางนะครับ อันนี้ก็จะ ขึ้นเนินนะฮะ ผมก็จะ ชะลอความเร็วโดยการ ปรับเกียร์ลงมานะครับ น่าจะเป็นเกียร์ 3 อยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้ เราไม่ควรจะ
เฮ้ย แดดลมโอ
ขับเร็วนะฮะช่วงที่ขึ้นเนินเนี่ยเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะลงเนินชันแค่ไหน
้ยภูเขาเนี่ยโอ้โห มองไปรัก
อันนี้ก็จะเป็นลงเนินเนี่ยผมก็จะสับเกียร์ลงมาเป็นที่เกียร์ที่1นะฮะเห็นว่ารอบ
โอ้
ความเร็วเนี่ยก็ ตีขึ้นไปนะครับ
ว้า
แล้วก็พยายามเหยียบเบรกประคองนะฮะกดเบรกไป1ครั้งเมื่อกี้นะครับ ช่วงที่ก่อนถึงทางโค้ง
ก็ ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้พ่อ
เหยียบเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นทางโค้งเรามองไม่เห็นว่าข้างหน้าเป็นยังไง แต่ว่าก็ยังชันลงไปเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าอะไรพ่อ
ยาวเลยนะครับ
มันใช้ engine brake ไม่ได้อะ
ครับก็พยายามใช้เบรกเท่าที่จำเป็นนะครับ
มันต้องใช้เบรกแอร์
ก็ไม่ถึงกับขนาดไม่ใช้เลยนะครับเราต้องพยายาม
แล้วถ้าเกิดเบรกมัน ใช้ตลอดเวลามันก็ไหม้อะ
ชะลอรถไม่ให้มันเร็วเกินไปนะครับ ก็มี2อย่างคือ engine brake แล้วก็เบรกเนี่ยนะครับที่คอย ประคองไม่ให้ความเร็วเร็วเกินไปถึงทางลาบเนี่ยเราสามารถที่จะพักเครื่องโดยการปรับเกียร์ขึ้นได้นะครับเกียร์
ความลาบหรือยัง
ถึงแล้วล่ะ
2เกียร์3เกียร์4ขึ้นอยู่ความเร็วณตอนนั้นนะครับอันนี้จะเป็นสะพานข้ามห้วยแม่งอนนะฮะ ที่เราเจอตอนขาขึ้นนะครับ
กาเราลงมาถึงราบแล้ว
ครับก็ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ยังไงก็
เนี่ยไอ้ต้นใหญ่ๆ
เก็บเบรกไว้ด้วยนะครับตอนที่เราลงมาจากอ่างขางนะครับว่าจะมีช่วงเนินลาดชันเนี่ยตอนตีนดอยอยู่ด้วย
ลำไยแน่เลย
ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ